สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย อืม ให้มากินข้าว จะจังโมงจังยามไปดอกนี่กันนะ ให้สะเอื้อยไปประจำอยู่พุ่น ทอดปลาเค็งน้อยซื้อกับแม่ต้าเมื่อวานนี่พี่น้องจ๋า ต้มหน่อไม้เจียวหมกพริกดิบ ข้าวแม่ข่อยนะลุง
อายุ อายุ
กินข้าวสองคนไอ้โน่กินแล้วบ่
โอ้ไม่ไม่หิวเขาบอก
มันกินแล้ว
ว่าเขาบอกว่าอยาก
ก้อนเสลดออกมา
บีบแต่ฮับ
พ่อเจ้าหรอก
แสงบ่
คนกินสองพาเลยบ่
อืมเกินแล้ว
คู่เลยน่ามา สองคนกินสองพา น้องเอ๋ย อันนี้
โอ้คุณเมียนผาบหน่อยนี่จะหักเด้ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับเราไปน้องทานข้าวครับ
แกงงัวก็มี
มามา
ก็ให้แม่เรากินน้ำอ่ะ
แก้วแม่กินน้ำหน่อย อืม
น้ำเนี่ย น้ำอะไร
โน่นโน่นโน่น
หน่อยน้
หยิบให้แม่ อืม
เอาแม่ใช้เนี่ยอืม ตอนนี้บอกว่าไง
อืม
เอ๊ะน้ำ เอา
ไปไหนลูก บ๊ายบายไปไหนอ่ะ
ำมันเปื้อน มันเปื้อนนะมันมัน
บอกกินในนี้ชนน้อยตกชนน้อยตกขอลองหลาย
อืม
แม่มัน เอามากินให้อยู่กับลูกมากินลงนะ
ครับ เข้ามาลูก อืม มา มาเลยลุย
ไปใช้อีกเลย
ชื่อบอกสับ
โอ้
ลุยเลยผ้าอยู่นี่เด้
เอาลงมานอนกินลุมสิมา
มากินลมมาลูกมา
เอาเลยลุย
พี่ลงมากินอยู่กับแม่พี่มา
นอนอยู่แล้วยังมั้ง
อืม บอก
จับมาจับมาจูนะพอสิเฮ็ดให้นะ จับมา
อืม
เอามาให้มันฮอดเอามาให้มันฮอด
ถึงมา
มาแห้งแล้ว
ไว้นี่จับมาให้มือพอนี่จับมา ถ่าเอาเด้อถ่าเอาเด้อ
อืม
อืมเอา
รอรอแล้วนะ อืมเก่งเก่งเก่ง
เอา ลูกมาลูกมาลูกมา อ่าไปไปกินไป กินไปกิน
เอาลูกนะ เอา อ๋อ กินข้าวกินข้าว
กินตัวเอง
นอนกินดีๆนอนกินดีๆบิดเบือนบิดเบือน
เริ่ม ไม่ถ่ายคลิปนะ
เออ มันก็ขึ้นมาอยู่บนบก
ไป
เริ่ม อ๋อเก่งเก่งเก่งจะหมดแล้ว
มึงค้าก๋วยเตี๋ยว มึงค้าก๋วยเตี๋ยว
อืม นี่ไม่ค้างเลย
กินเลย มี
อืม กินมาปลา
พอแล้วลูก อืม
ข้าวหรือปลา ปลาผู้สาวบอก
พอแล้วลูก ค่อยๆค่อย
คือบอกว่าเอาให้
อืม
ๆฮะอะไร
แย่เลยกินไม่ได้
ตกเด้อ
อ๋อ หิวข้าว
นี่ค่ะ
มันกินมืดมันเป็นไง
มันเอาสีเท้า
ใช่ปะได้นมมันบ่ได้หรอก
ป่ามันสิได้ เอาไปลดตรงเลย นี่มาทำ มองเห็นไม่ใช่
ส่วนที่เอาลงไปกินไปไปแต่ยาด้วย
อืม
เอาช่างด้วย
ข้าวเรื่องมาเอ๊ะ
นอน
ดูลงมากินหน่อย ดู
ไปจังหวะ
เอาเถอะ
บอกมันแล้วเอาเขามาโลดมันแดดจ้องกระจ้องกระแจง
เดี๋ยว
เอาไปเกี่ยวลูก
แต่แมงความมองแล้วมันหลายคน แก่เขายังบริยากเก่าเขา มองมันถึงไอ้อายที่จะมาหลง
มันที่นะ
เอาไว้
ช่วงนี้
มันที่เฮียมันจะประหยัดนะ ไม่ได้นี่บอกมันจะนี่ที่ไปยัง
นี่เก็บไปเรื่อย
โอ้โห
หามานี่ค่ะ
ก็ห้ามมาต้องไป เขาได้มันใต้น้อยที่มันเหลือมันเลยพอ บอกแล้วคนที่แม่ให้เขาชนะ แต่ไม่ก็ให้แล้วก่อน เนี่ยเนี่ยบอก เอามาให้หามาได้หลายคนจะได้คลิปว่า
ใส่เดี๋ยวเอาไปทำไม
เอามาทำไม ไป
ป้ากิน กินข้าวแล้วยังไม่ได้ยังกินเค้ก
อืม
บำรุงให้มันรู้ มาได้พอ จริงๆก็จะว่าเฮ้ย มาได้ก็ยื้อขนมให้เจ้าบำรุงกินกับกาแฟเด้อ
เออ
เขาว่าไปเสร็จแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้มาซื้อ
เขาว่าเฮ้ยเนาะ
เงินกระเบิดตัวผิดเอาเงินไปซื้อ ยังซื้อนมลูกยังไม่มี ใจเลยจะเป็นคนซื้อ
กินมันยังกินมาเก่ง
อ้าวครู มันเห็นมันเห็น
บ่ได้เราทำกินทำ ย่อง
จะตื่นมาสองโมง
บ่ายโมง ไปนะเนี่ยไปยังบ่มีหกคน
อะไร อะไรเดียวก็ก่อนแล้ว ถึงมานอนรับ มานอนรับไปสามโมง สามโมง สี่โมงจะลุก เด็กน้อย อยู่นี่ ไปประตูก็ได้
เจ้าล็อกเลย
เผ็ด
นี่มันอยากนอน
เจ้ากับหูจะเป็นบ่สนออก
ทางปล่อยเขาออกไปสองคนไปขามันลุก ไปอยากนอน ออกไปเปิดประตูบ่ได้มานั่งคุณหมอ
บ่บอกอีก
ไม่รู้ใครล็อกฉันบอก
เลยว่า
แล้วก็ไปขางหาที่อย่างอย่างยังเจ๊บ่เลย
บ่ประมาณ
มานั่ง มันมันปวดมันบุรุษที่
แล้วลูกไปเช่าในห้องนะ
ไปยังไง
น้องเพ่นนั่นนะ
เช่นนี้ได้ไปนอนใหญ่
แล้วเราก็เข้าไปนอนในห้อง
ไปดูขึ้น
อ่า ตัวเรียนไปห้อง
แต่ไปนอนแล้วซ้อมหนึ่งไป
ไปไปกับป้าบอก
ปิดแล้วปิดค่ะ มันบริปุกแล้วมันออกมามันไปประตูบ่ได้มันลุกค่ะ มันลุก มันก็ยาก มันให้มาทางมันก็มา
ใช่ว่าคนเมื่อช่องไอ้น้องกับไผจ้ะ
ยาก หัวหายใจนี่เราก็บริ บริคนสองคน
แซ่บแห้งนี่พี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี